เพื่อนๆพอดีว่าเราจะซื้อรถ เพื่อนพอจะแนะนำให้เราได้ไหม
อ๋อเรามีร้านคนรู้จักอยู่นายว่าไง
ได้ได้
อ๋อเดี๋ยวโทรตามเพื่อนก่อนนะ ฮัลโหล ปาน เรามีเพื่อนจะซื้อรถอ่ะนายว่างตอนไหน อ๋อได้ งั้นเป็นวันพรุ่งนี้เลยก็ได้เข้ามาที่ร้านเลย สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญเชิญเชิญ
สวัสดีครับ ผมกำลังหารถมอเตอร์ไซค์อยู่พอจะมีรถแนะนำไหมครับ
อ๋อ ได้เลยครับ ตอนนี้มีรถเข้ามาใหม่หลายคันอยู่เชิญด้านนี้เลยครับ ตอนนี้นะครับ มีสองรุ่นที่น่าสนใจ คืออย่างอันนี้จะเป็นสีเขียวตัวเก่า ราคาจะตกอยู่ที่95,000ส่วนตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่นะครับ150เหมือนกัน แต่ตัวนี้จะเป็นตกราคาในที่นี้คือ100,000กว่าตรงนี้ก็คือ105,000 บาท
แล้วสองรุ่นนี้ต่างกันยังไงครับมีโปรโมชั่นอย่างไงบ้าง
คือตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นที่ตัวใหม่มันราคาสูงกว่าแต่จะได้ของแถมมากกว่าก็คือจะแถมเสื้อ หมวกกันน็อก ลูกค้าสนใจเป็นตัวไหนครับ
อืม ตัวใหม่น่าสนใจกว่า
ลูกค้า confirm เป็นรุ่นตัวใหม่นะครับงั้นเชิญลูกค้าไปทำสัญญาด้านในเลยครับ
โอเคครับ
เชิญครับ ขอบคุณ เชิญนั่งครับ ในที่นี้คือลูกค้าต้องการทำสัญญาแบบจ่ายเป็นงวดหรือว่าลูกค้าสนใจที่จะจ่ายทีเดียวเลยแล้วกัน
แล้วจ่ายแบบสดกับแบบผ่อนเนี่ยแบบงวดเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงครับ
ตอนนี้นะครับทางร้านเรามีโปรโมชั่นนะครับถ้าเกิดว่าลูกค้าซื้อผ่อน มันจะมีฟรีประกันภัยแต่ว่าค่า เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง10,000 กิโลคือลูกค้าต้องเป็นคนที่ออกเองนะครับ แล้วอีกแบบหนึ่งคือถ้าเกิดว่าลูกค้าซื้อสด ลูกค้า จะได้ส่วนลดจากทางร้านเป็นเปอร์เซ็นต์คือ หนึ่งจากราคา105,000 บาทเมื่อกี้ ก็จะลดให้เหลือแค่103,000 บาท แต่ยังมีข้อดีอีกนะครับ คือทางร้านยังมีการจัดโปรโมชั่นให้ของแถมเพิ่มอีก แล้วยังฟรีค่าน้ำมันเครื่องที่ลูกค้าต้องมาเปลี่ยน ครับ ทีนี้ลูกค้าสนใจเป็นแบบไหนครับ
งั้นผมขอแบบผ่อนนะครับ
ถ้าแบบผ่อนนะครับ ลูกค้าต้อง ราคาดาว ตั้งราคาดาว 20%นะครับ ของตัวรถในที่นี้ตัวรถ 105,000 บาท คือลูกค้าต้องผ่อน ดาว 20%ของราคาจากนั้นลูกค้า ผ่อนเดือนละ 3,000 บาท ในที่นี้ลูกค้าเป็นเพื่อนกับเพื่อนของผมที่ผมรู้จักก็คือว่าผมให้สิทธิพิเศษ เดี๋ยวลูกค้าผ่อนเดือนละ 3,000 เดี๋ยวลดให้ 2,500 แต่ว่าลูกค้าต้องเพิ่มเป็นรายปีนะครับ จากที่ปกติก็คือผ่อน1 ปีครึ่งจบทีนี้ก็ปัดไป2 ปี ลูกค้าโอเคไหมถ้าแบบนี้
อืมข้อเสนอโอเคครับ
งั้นลูกค้าตัดสินใจเป็นผ่อนรายงวดนะครับ
ครับ
ลูกค้าเชิญเซ็นสัญญาได้เลยครับ
ครับ ตรงนี้เลยนะครับ
ครับครับ
ครับ
สัญญาเรียบร้อยนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวไว้วันโอกาสหน้าลูกค้าเชิญเข้ามาใหม่นะครับ
ครับ โอเคครับ
ครับ
สรุปการเจรจาต่อรองครับ การเจรจาต่อรองการซื้อรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เป็นการเจรจาต่อรอง การสร้างความสัมพันธ์กันครับ ถึงแม้ว่าทั้งสองฝ่ายจะไม่ได้รับประโยชน์สูงสุด แต่ว่าเราได้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เราได้สร้างประสบการณ์ในการขายครั้งนี้ เราได้สร้างประสบการณ์การขายในครั้งนี้ เราจะมองว่าลูกค้า เป็นบุคคลสำคัญของเรา เราจะมองว่าคู่เจรจาเป็น partner ส่วนหนึ่งในการทำธุรกิจของเรา เราจะให้ความสำคัญให้กับคู่เจรจาของเราครับผม ส่วนทฤษฎี ในส่วนของทฤษฎีเราเลือกใช้ทฤษฎีเกมบวกครับ ที่เราเลือกใช้ทฤษฎีเกมบวกเพราะว่าทั้งสองฝ่ายจะได้รับผลประโยชน์ร่วมกันครับผม ก็คือ เราเลือกใช้ทฤษฎีนี้เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายเข้าหากันเพื่อเจรจาหาวิธีการหรือหาแนวทางในการแก้ปัญหาร่วมกัน เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายเนี้ย หลีกเลี่ยงการปะทะ ที่อาจจะทำให้เกิดการ ล้มเหลวทุกกรณี หรืออาจจะทำให้เกิดการเสียผลประโยชน์ทั้งสองฝ่าย เราเลือกใช้ทฤษฎีนี้เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายได้ประสบความสำเร็จและเท่าเทียมกัน เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายนี้เกิดประโยชน์ หรือความพึงพอใจร่วมกันครับขอบคุณครับผม